นี่ครับ งามหลาย พูดล่ะครับเบิ่งหัวเดี๋ยวแม่หัวมาสู้กันอ่ะโอ้ยบ่แม่นหัวน้อย
ออก
ครับ
ลำมันก็น้อยมาว่าลำหน่อยลำมันห่างเท่าใดมันยังนองามเลย
อืม ครับ อืมลำหางกระไรยังนองามมันบ่แม่หางนอใหญ่
อืมแม่น
เออหัวใหญ่
ออกเลยบ่คิดว่าจะว่ามันสิบ่เป็นหัว
เออแหงงาม
มันเป็นคือเก่า
อืมแหงงาม
เนาะสาร
เออนั่นแหละครับ
สองรุ่นเนี่ยมันให้ลงมาคัดเรียก
สองรุ่นอันนี้คือใบเดียว
ใบเดียว
ใบเดียวอันนี้คือสองใบครับพี่น้องเออ
จานเดียว นี่แหละคือคัดเรียกให้เขาว่านอระบาด
เออ
ว่าว่ายังเขา
เออสวัสดีครับคุณพ่อวันนี้สวัสดีพี่น้องครับเนี่ย
เอาหวัดดีเอา เอาหวัดดีครับหวัดดีครับครับผมเออพอสมนีสีแต่เงี้ยง
โอ้ยอยู่ดีมีแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ เออ
เออ
พ่อสำลีสีใจงังเบิ่งสาน้ำเพิ่นบ่โอ
การเกษตรปรึกษาบัว้สาน้ำ
ยพูดละพูดละ
มีบัวแดงที่กี้เก็บขายอยู่เดี๋ยวนี้มันก็ขึ้น
เออพูดละครับ อันนั้น
เก็บบัวขายดอกละบาทดอกนั่นหมดเลย
เออนั่นมันบ้านลูกชายเพิ่นดอกกันอบต
เออบัว บ้านบ้านอบต
น้องนุ่งลูกหลานนี่แหละ
ข้ากำลังสิปลูกที่ท่าคุณก็มี
เจ้
เออกำลังสิปลูกอยู่ในนั้นเล่างานกูกว่านี่ละผมไม่ปลูก
โอ้มื้ออื่นเฮาจังไปเบิ่งเนาะ
เออมือจะไปเบิ่ง
ปลูกปลูกไป
เออเริ่มปลูก
เริ่มปลูกแล้วเออมื้ออื่นจังไปลงปลูกใหม่ครับบัดนี้ผมว่าสิมาเอาค่าได้เมียให้เราซับให้
ปุ๋ยก็มี เออเออมือจะลงปลูกไหม เออ
ครับครับไปเบิ่งนอค่าพร้อมครับมาโพดมาโพดแท้
เบิ่งนอกคาน้ำยายไปเอาไปเบิ่งน้ำยาย
เออเมื่อวานก็ซับไปเมื่อก่อนนี่เนาะพอเขามาเอาห้าร้อยเนาะข้าวเดียวเกิดขึ้นแล้วครับ
เออเขาเอาเข้าเดียว
ปวดครับ โอ้ยปวดเบิ่งงอเพิ่น ปวดแล้วครับรับได้เลยคุณแม่สวัสดีลูกหลานเฮาแน่พี่น้องเฮาแน่โอ้ยปวดแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบ่อยู่บ่เศร้าบ่ได้อยู่ได้เศร้า
กำลังกลคาอยู่จ้า
งาน
กำลังกลคาหัวจะไปวัดจังมา
งาน เออ มาก็ไปวัดมา โอ้พูดแล้วครับเบิ่งขาเบิ่งนอเดี๋ยวแม่ โอ้ยอ่อนซ้อนนอพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาหรอกครับ
กำลังจับ
พูดแล้วครับ งามเลย ซ้ำนี่ต้นซ้ำนี่พอดีแต่ว่าใบเดียวนะแม่เนาะ
จ้า
หัวสิใหญ่
ใบเดียว
อืม ถ้าสองใบมันอยากแก่จังหน่อยบ่คือจังไดคือพอดี
แท่งใบ มันอยากออกตุ้มขางเด้
โอ้ อ๋ออยากตุ้มคางแล้ว
อืมคันหลายใบมันตุ้มขาง
อ๋อ แม่แม่ซับอันซับสองใบลองเบิ่งจักจักหัวก็ดู อันนี้อันนี้ใบเดียวนะครับ สังเกตเบิ่งนี่ครับมันจะมีใบเดียวซ้ำนี่นี่ครับใบเดียวซ้ำนี่นี่ครับ หัวมันสิใหญ่พร้อม
ค่ะ
แล้วก็มันสิ
นี่มัน
เออ อันนั้นใบเดียวคือกันเนาะ นี่ครับเบิ่งเอารถหัวนี่โอ้ยสะอ่อนด
นี่แหละ นี่แหละเสียมก้นค่ะ
ิ เสียมคนค่ากับ <laughs> โดยเฉพาะ
เสียมก้นค่ะเป็นสิแหละ โดยเฉพาะเอาอื่นก้นบ่ได้มันแทงบ่ได้
นี่ครับ อืมถูกแล้วครับ ใช้ซับอันสองใบมาเบิ่งดูแม่มันเป็นยังไงอันอันสองใบนั่น มันมันสิบอกตุ้มหลายมันบ่
มันจะออกตุ้มขางมันถึงนี่นอขางแล้ว
อืม ตุ้มคางหลาย มันมีนอคางแล้วเออ อันสามใบสี่ใบก็คือแก่ แก่แล้ว
เออพวกเขาสิจะได้แก้
อืม
ทางก้นโคนโตไปเลย
ครับ อืม นี่ยังไรอยู่นี่มันต้นนี่ยังเลย
ไหน
นี่ไหมแม่
อันนี้ต้นยาตัวนี้
ยาอีหยัง
ต้นนั้นเพิ่นเอิ้นอีหยังก่อ
ผมก็บ่รู้เรื่องยาปานใดจักแต่กินเท่านี้
ดอกขาวดอกขาวอีหยัง้เพิ่นเอามาปลูก
โอ นี่ครับ อืม
อ่ะปลูกไว้ตั้ง้สมัย
โอ ยเข้ามาทางในแห้งคักพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะครับมีแต่นอค่ะ บัดแท้ทางในนี่แห้งคัก ซับไปเมื่อก่อนเด้ครับเพิ่นมาเอาห้าร้อย ก็ซับไปนำบ่เซาแต่ละมื้อก็ซับเพิ่นมาเอาอยู่สวนก็มีเนาะแม่เนาะ
จ้าสั่ง
เออเพิ่น
สี่สิบห้าสิบก็กวนไปเรื่อยๆนี่แหละ
เออสี่สิบ เพิ่นไปเรื่อยๆแต่ว่ามันหังหลายโพดพุ่นล่ะพุ่นแม่แม่จังซี่พุ่นล่ะ
ว่าว่าหาอันใบมันยาว
อืม สะอ่อนเด้พุ่นล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าค่านี่มันบ่ค่อยมักน้ำแม่นบ่แม่ เออมันเป็นค่าค่าเลี้ยง ดีโพด อืม ครับ โพดแล้วครับ
ค่านี่มันค่าต้นนั่นหน่อยค่าหน่อย
อันนี้ค่าน้อยบ่อ๋อมันสิมีสองพันเนาะ
ค่าหน่อยค่าน้อยค่าน้อยละ
เออ เออโอ้ค่าแดงน้อยค่าตาแดงเนาะ พี่ครับ พี่แม่ทั้งพี่โอ้ยผุนพี่น้อง เบิ่งเอาเลยครับ โอ้ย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  งามคักงามเนี่ยพุ่นละครับ อันนี้อันนี้สองใบ สังเกตเบิ่งได้ครับพี่น้องนี่นี่
อันมันโดดมันจะออกจากซุ้ม
เออขันมันสิออกตาตุ่ม
ทาง
ถ้าถ้าเป็นจังซี่นี่ก็พอดีครับนี่นี่พี่น้องนี่สังเกตเบิ่ง
โดยมากเพิ่นไปใส่
เบิ่งจังซี่ครับ
เขาสร้างเอาไปใส่ต้มน้ำเขาจะได้นอตาตุ้มเลยละมัน
นี่ครับ นี่ครับ นี่จังซี่ครับ แต่ขันใส่ต้มแล้วก็เอาแก่จักหน่อยแต่ขันเฮาสิไปเอาไปต้มไปลวกกินกับป่นกับแจ่กับรุ่นนี้ครับพอดีนี่ครับ
มันสิตั้งออกนอนั่น
นี่ครับนี่รุ่นนี้พอดีนี่ครับ
ค่าสูง
เออ นั่นครับ
บ้านเฮาสูงประจำเพิ่นเอาเบิด
อืม <coughs> ก็อันนี้ต้มกินกับป่นกับแจ่วรุ่นนี้
เออนี่ราคาอ่อน
เออรุ่นนี้ข้าวอ่อนซุ่มนี่ครับนี่ซ้ำนี่นี่
นี่เออค่าอ่อนค่า
ซ้ำนี่พอดีนี่ครับ
เนี่ยหัวค่ะเนี่ยต่อมันออก
อืม
อันนั้นไงคันธรรมะค่ามันก็ยาวแว่นกับมีจังสี่ละขึ้นจังสี่ละ
เออ นี่ครับ
รอบสองรอบสามของมัน
เนี่ย เออ โอ้
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมหมองก้นไว้
ใช้ ใช้เอาไม้บัดนี้
เอาสับออกสัวออก
ตัวขันยามมันขึ้นโก้นมาต่อ
สัว อืมสัว
บอก
เวลาเขาก้นเขาก็พ่วนไว้สิ
อืมครับครับ
ออกมาให้มีต้นแห่งต้นเก่ามัน
เออขันมันขึ้นโก้นยันขึ้นโก้นเขาสับออกเลย
เนี่ยจับมันเสีย
สับแบบนี้ครับ
จับมันเสียขามันเสีย
อืมครับ
ดึงออกมาก่อนไปเนี่ย เนี่ยเราก็พ่วนดิ นี่ออก นี่นะต้นมันก็สะอาดดีค่ะ
อืม
นั่นใส่ ส่วนดินถมเข้ามา
อืม สับสับอันเงาเก่าล่ำเก่าวันเนี่ย
เนาะ อืม จ้า
ออกจังซี่
แต่มันแห้งมันมีลำแห้งลำหยังมันอ่ะ
อืมครับ
มันก็ออกนอไว้มันบาน
นี่ครับ
ซับ
นี่กันเป็นจังซี่คือสับออกเลย
ข้างใน ข้างในเสียซับ
นะครับ ครับนั่นครับสับออกเลย
เนี่ย ซับมันเสียลำมันออกดึงออกมา
เออสับสับติดดินเลย สับลำมันออกเลยครับ
ซับจำดินนั่นละ
อืมจำดินเลยว่าเถอะ
เนี่ยซับมัน
ครับ อืม
มันก็เหลือแต่นอมันแดงใจบายเลย
เออ
ก็ขึ้นมาไหมเนี่ย
สับออก
เนี่ยมันซับมันจะออกเนี่ย
เออ สับออกเลย มันขึ้นโค่นให้มันขึ้นมาใหม่ออกมาใหม่บัดนี้มันแน่นโพดเนาะเออมันขึ้นโค่นเออล่ำหลายครับ
เออ ลำมันหลาย เห็นมันอยู่ไก่นอมันเนี่ยมันเสีย
ครับ สับออก
นี่ละ ออก
ครับ
ลำมันก็น้อยมาว่าลำหน่อยลำมันห่างเท่าไรมันยังนองามเลย
อืม ครับ อืมลำหางกระไรยังนองามมันบ่แม่หางนอใหญ่
อืมแมน
เออหัวใหญ่
ออกเลยเพราะคิดว่าจะว่ามันสิบ่เป็นหัว
เออแหงงาม
มันเป็นคือเก่า
อืมแหงงามมันบ่
เห็นไหมนอน
แหงแตกดีวะเถอะ
ข้ากระแดง
โอ้นี่คือเคล็ดลับเด้อครับพี่น้อง
ลำห่างๆหิ่งๆมันน่ะ
สับออก
ลำห่างๆหิ่งๆมันน่ะสับออก
สับออกแบบนี้เออ
เออสับออกแบบนี้
ครับโอ้
ว่าให้มันมีลำแหงลำมันนั่น
ย อืม
บอกเวลามันสิล่มก็
นี่ครับ
ตั้งผูกไว้
เออ อันนั้นที่
จับออกมันอิงมันทิ้งกันไรมัน ถึงโคน
ครับ
ได้มัดไว้นี่คือยานมันลม
โอ้อย่ามันล่ม
ยานมันลม
แต่เวลาสับมาเบิ่งข้างล่างเอาบ่ต้องเบิ่งทางเทิง
แมน
อันสิบ่เห็นมันสิบ่ฮู้นี่ครับนอบ่นอบ่ครับโอ้ยนี่ครับ
มันจะเป็นลำอย่างสิแล้ว
อืม
นี่เห็นบ่เอาเนาะแย่งเอาสองอะไรนี่
ครับนี่ครับ ครับ อืม
จับลงให้
ครับ
อืม แต่อังสิ
ครับ โอ้แต่ง
เสียมใหญ่อื่นสับมาได้เด้
ครับเอาเทียมตัวนี้
ต้องเอาเสียมแบน
โอ้ยมางามจ้ะพี่น้องพอแล้วครับ
เสียมแบนเสียมแบน
ครับครับเทียมแดง
นี่ละ
ครับ อันนี้เอากอเดียวเด้ครับพี่น้องเนี่ย
อือฮึ
บ่ท่านได้พ่ออยู่นี่เพียงขนาดกอเดียวนะครับเบิ่งเอาแล้วครับนี่
อือฮึพวกนี้นี่ละ
ครับนอกอเดียว ถ้ามันขายก็สิ ยี่สิบบาทอยู่นี่ครับถ้ามันขาย
เรียกมันหัวละบาททักให้เพิ่น
เพิ่นครับเออเฮาสับออกครับ บัดนี้จังสิแตกข้าวเดียวเด้ครับพี่น้องบัดนี้ อืม เออสับข้างใน
มันมันแข็งมันแข็งก็
เออเออ
เฮ็ดออก
เฮ็ดออกแต่งเอา
หัว ผม
อันนี้คือการตกแต่ง
อืม
ตกแต่งให้ให้มันแตกนอดีครับบัดนี้
ผมเออ
นี่ครับ
แก็บแล้วก็ถมไว้ไว้ไว้
อืม
มึงอย่าให้ไก่เคลีย
ไก่นี่ระวังไว้มันจะมาเคลียร์มากวน
ไก่ ไก่เคลียนอนเดี๋ยวมันก็ออกเบิดแล้ว
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยตัวนอนสิอยู่ที่เทิง
เออ เออ
ดินสิไม่ได้ถมมันหัวมันสิบ่งาม
เออหาแนวล้อมไว้ดีๆ อืม
ตัวมีไก่มีเป็ด
โอ้ย นี่แหละครับ
อืม
อันนี้มันค่าอันเดียวกันป่ะแม่นี่
แม่นเบิดข้านเดียวกันเบิด
อ่ามาลำใหญ่แท้
บ่มีอันใด
นี่แม่แม่มาลำใหญ่แท้แม่
อันใดสมบูรณ์อันใดบ่สมบูรณ์อันใดงาม
อืม อืม
อ่า
ครับ
อันนี้สิหมู่แม่
อืม
ก็ได้มาสับมาถากออกเบิดล่ะคันมัน
อืม ครับ
เงาแข็งเงาแก่ลง
นั่นครับ โอ้นี่คือการขันขึ้นก้นเขาแต่งสับออกเลยสับติดดินเลยว่าเถอะ
อืม แต่งออก จับดิดิน
สับออกบางคนเข้าใจว่าสิมาเกี่ยวเกี่ยวตัวนี้ออกกับว่าได้ผลคือเก่าเด้
บ่ได้ให้มันขึ้น บ่บ่แม่เอาทางเทิง
บ่นั้นเอาต้องเทิงเลยครับพี่น้อง อ่านี่ครับคือสับออกเลย ยะสบ้านย้ำสิบ่เกือบนั้นบ่แม่ยะสยานบ่เห็นบ่หางนองามครับพี่น้องพุ่นล่ะ
แม่น
โอ้ย นั่นแหละครับ เว้ยเว้ยเว้ย ลวกกินกับแก้วปลาแดกบวงเด้อพี่น้องเอ้ยมีข้าวหมดกว้างพุ่นล่ะครับแซ่บหลายตายขึ้นเพิ่นว่า
ของนอกโบราณ
<laughs> นี่ครับ
ของอันเหียนอันเงา
อืมนี่ครับ
มาเขียนมาเงาบ่เอา
สับออกเลยต้นมันสับออกเลยอันเก่าต้นเก่ามันบ่แม่
ต้นเงาเออ
นี่คือวิธีการครับพี่น้องให้มันแตกเนาะ
แล้วก็เอาดินเอาปุ๋ยมาใส่ก็แตกขึ้นคือเก่า ลำเถาลำแก่มันถางออก
นี่จังสีสางออกเลย ลำตะเกา
ไม่ต้องห่วงว่ามันสิเป็นอีหยัง
ถามมาเบิ่งได้อครับพี่น้องอีกจักประมาณหามือนี่สั้นสางหลางครับ เฮ้ย
นี่ละ
บ่แม่นสั้นเธอเลยเด้ครับสั้นสางหลาง <laughs>
อืม
นี่คือคือคือจังสีเนาะแม่เนาะสับออกจังสีเออเด้อ
เออ ลำน้อยๆสิไปเลือกออก
ลำน้อยๆ ลำน้อยๆก็เก่าจังสีมันบ่แตกย้อนตัวนี้เด้ครับพี่น้องเออคันแต่กันเฮาสับออกแล้วแตกแต่นายน้ำข้างน้ำเอวนี่ครับ
มันเรียก แย่งอาหาร
อืม มันแย่งอาหารกันมันสิบ่สมบูรณ์
ออกสิละลำหน่อยลำน้อยๆแน่ๆ
อืม อืม ครับ
มันจับออกมันก็ออก
งามโพดงามโพดพูดละครับ เอานั่นคือวิธีการ เพิ่นเอื้อนว่า สางบ่แม่นคือจังไดเฮ็ด
สางหญ้าสางยูเห็นเขี้ยไม้เขี้ยอะไรก็ออกให้มัน
สางหญ้าสางยุ่งเฮ็ดเอ่อตกแต่ง ตกแต่งให้มันออกหนอนี่ครับ
ทานมามักหกมาเหี่ยดิ
แม่นบ่แม่
แม่น
ค่านี่มันบ่มักหก
มามักหก
เออคนมักหกก็สร้างแต่ว่าอย่าให้ค่าหก <laughs>
นี่โอกาสได้เสียก็ได้
เออก็มีเวลาก็จะไปอยู่ซื่อๆอย่าปล่อยเวลาว่าเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์บ่แม่เออนี่คือเฮาเฮ็ดอยู่กับเฮียนเนาะแม่เนาะอ่า
เอางาม แม่น เขามาซื้อเสียแล้วยี่สิบสามสิบกดก่อนเดี๋ยวข้างขอ
เออ
เอาพ่อขอดอก
เพราะว่าเงินเนี่ยนั่นครับนั่นจะประมาทเงินว่ามันหน่อยสิเอาเสียละลายเสียเดียวมันก็บ่เป็นไปบ่ได้เด้ครับพี่น้อง อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาครับอืม นี่ครับคือของแท้เห็นกับตาเด้ครับนี่ เออคือจังเดือนนี้ก็ได้แล้วเด้ครับนี่ หกสิบบาทแล้วเด้นี่อย่างต่ำเนาะแม่เนาะถ้าสับมานี่ครับเบิ่งเอาโลดครับ
จ้าจ้า
<coughs> สี่สิบห้าสิบบาทจังซี่ซ้ำนี่ก็อย่างต่ำก็สามสิบบาทแล้วครับนี่นี่ที่เห็นอยู่นี่ครับ ราคาขายแต่ว่าคันราคาส่งส่งนอละบาทมันบ่แม่
แม่น
แต่กันเอาสี่ร้อยห้าร้อยขึ้นก็จังสามให้เอาน้อยหลายมันก็บ่คุ้มครับ
มันจะมีหัว
เราจะมีหัว
มันจะมีขา
สามให้คือเก่า
เราเลยเห็นได้คือเขา
ครับพูดแล้วครับ
มามาหัวหน่อยหัวใหญ่ ข้าใกล้เคียเห็นสิ
<coughs> โอ้คันคันใกล้เคลียร์มันสิเป็นจังซี่ติแม่
ใกล้เคียมันน่ะมันเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหัวมัน
อืม
ที่สูงสูงเนี่ย
อืม ใส่ โอ้คันคันเห็นหัวยุ่งสูงแสดงว่าใกล้เคลียร์ไปแล้วซุ่มนี่เรียนใกล้มาเรียนแล้วนี่นี่
ใกล้เคียดินออกใกล้เคีย ใกล้เคียอาหารมันออก
โอ้ครับครับบัดนี้ต้องล้อมไก่ดีๆครับหาผ้าหาหยัง
เออ
มาล้อมดีๆครับ
ผู้ใดเลี้ยงผูกข้าต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ระวัง
อืม
ไก่จะเคีย
รักษา ไก่ที่เคลียร์
นะ ยามแม่ก็มาเสียหญ้ากระซาบออก
อืม
ขาออกให้เปลี่ยน
อืม
จ้ะ อีฝนตกแล้วมันหึมเข้ามาบ่ได้
อืม
มันลม
ครับ บัดนี้เขาพ่วนดินไปพร้อมติแม่เขาอย่างที่ไร
เออแล้วก็ดินถม
พ่วนพ่วนดินมันก็เดี๋ยวแม่
ใกล้เคียแล้วก็
อ๋อ
ดินถมแล้วอันใส่
ดินผมที่มันแน่น
เห็นบ่นี่
ที่ยามันบ่แตกหนอดีให้มันแตกหนอไว้ไว้
ดินถม
แต่ว่าบ่พื้นดินเฮามันดินดีอยู่แล้วอันบ่
แม่นดินดำ
ดินดีอยู่แล้วเดี๋ยวเบิ่งเอาเลยครับ
ดินดำปื้อ
ดำปื้อๆเพราะวันดินท่ามมาโลดพี่น้อง
เพราะว่ามันได้
พูดแล้วครับ
ฝุ่นได้ฝุ่นหลายปีแล้ว
เออบัดนี้เฮาก็พ่วนพ่วนแต่ว่าแกบนี่คันมีก็ดีมันบ่แกบก็มาใส่ไปเรื่อยๆแฮ่งดี
แม่น เก็บเอามาใส่
อืมใส่ไปเรื่อยๆแฮ่งดีครับแล้วก็มีขี้งัวขี้ควาย
ดี โอ้ยเออ
เออ ขี้งัวขี้ควายบัดแท้ๆมีขี้แพะกันผู้ใดมีแพะมีขี้แพะแฮ่งงามไว้ครับพี่น้อง
ปุ๋ย ขี้แพะนะมันมันดี
เออ เออสุดยอดคือขี้แพะเด้อครับเด้อ
มันนั่น มันนั่นเสียมตัวขี้แพะ
เออขี้แพะนั่นเทียม
มันเสียมไปเรื่อยๆมันเป็นปุ๋ย
นี่ ขุดเฮาสับสับออกไปจังซี่บ่แม่นไปเกี่ยวเอาทั้งลำมันนี่ครับต้องสับออกลงเลยครับติดดินไปเลยครับ
ดึงออกเลย
เออดึงออกเลยสับแล้วก็ดึงออกเลยครับจังซี่
พื้นต้นมันออกมันอิงกัน
อืมนี่ครับวิธีให้มันแตกหนอ
เอาให้มันอิงกันเนี่ยเอาให้มันอิงกันให้มันเป็นที่
เฮ็ดง่ายเด้อครับบ่ได้ลงทุนหยังเด้ครับก็แค่ดูแลแล้วก็ลงแห้งจักหน่อยนะแม่เนาะ
จ้ะ แม่ก็แค่เสียหญ้ามันนี่ละ
สุดยอด เออ
เสียดึงหญ้าดึงนู่ออกให้เล่านี่ละ เล่าโมหก
ครับ
มันโมหก
โอ้ยนี่ครับ งามหลายพุ่นล่ะ กันชั้นคันคันใบเดียวจังซี่นี่พอดีครับพี่น้องหัวใหญ่ เออคันคันเฮาสิไปต้มกินกับป่น นี่ครับถ้าเป็นสองใบจังซี่มันก็ใส่ต้มครับนี่สองใบออกมาจังซี่ก็ใส่ต้มครับ มันมันหัวอยากแก่จักหน่อย
สองใบมันเป็นหัวมันจะออกตุ้ม
ออกตุ่มตุ่มหมายถึงว่าแก่จักหน่อย
คนสิตุ้มนอคนสิตุ้มนอ
เออตุ่มนอนหมายถึงว่าแก่จักหน่อยเนาะแม่เนาะ
ตุ้มขางมันน่ะมันจะออกมันจะออกตุ้มมันจะออกนอ
เออเฮาใส่ต้มครับ ถ้าขาอ่อนคันขาอ่อนก็คือเอาใบเดียวครับจังซี่ครับนี่ใบเดียวแบบนี้ครับหัวใหญ่หัวงามจังซี่ครับ เอา เอาแม่บัดนี้ล่างบัดนี้เฮาบัดนี้ โอ้ย ครับนี่ครับ สับข้าวเดียวเด้อครับนี่จะงามงามหัวงาม โอ้ยห้าร้อยสิบ่ได้เอาพี่กลับมาใส่เอาหุ่นป่ะแม่
ตัดไปทาง ถุงปุ๋ยล่ะ
อืมถุงปุ๋ยบักไงพุ่นเลยครับ นี่ครับ งามหลาย พูดล่ะครับเบิ่งหัวเด้อแม่หัวมาสู้กันน่ะโอ้ยบ่แม่นหัวหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พูดล่ะครับ เฮ้ย คือมือเห็นค่าบางเอ่อเห็นค่าว่ามันท่องคำก็เป็นท่องคำอีหลีแหละครับคันเฮาขายไปเรื่อยๆมันก็หลายๆก็ท่องคำบ่หากิน ว่าบ่ได้ลงทุนได้แม่เนาะลงทุนทีเดียวแล้วเลยลงทุนอย่างเดียวก็คือ
บ่ ปลูกแล้ว ปลูกแล้วว่าจะมันติดคือรักษาเลย
เอ่อเฮาดูแลรักษาดีๆบ่ต้องขาวจนโพนครับนะยกขึ้นดีๆงามๆกันนะแม่ โอ้ย
เนาะ
สดครับหือทางมัน
เริ่ม
ครับโอ้ย
มาพี่
พูดล่ะครับ
มาถ่ายเอาพี่เอามากวางไว้ถ่าย
อืม ครับ เอาสั้นออกสิซะก่อน
นี่มันจะเป็น รุ่นหนึ่ง
เออรุ่นนี้ อันนี้รุ่นสองใบเห็นป่ะนี่
เออหนึ่งสองใบรุ่นใบสองใบ
รุ่นสองใบใส่ต้มเด้อครับนี่รุ่นนี้
ใส่ต้มก็ได้เฮ็ดอ่อนก็ได้ฮ้อนออกได้ทั้งนอแก่ได้ทั้งนอ
ห่อนออกเออ เอออยู่ในนี้อ่า
ต้มอยู่ในนี่ละ
นี่อีกอีกประมาณโดนอีกประมาณเดือน
ต้มว่า ผู้ใดว่าต้มมันสิมันแก่ก็มีมันสวยนี่เราก็ไปต้มเนี่ย
โอ้ครับครับ โอ้นี่นี่กันพูดได้ว่ามันเตี้ยกับซอยอันนี้เขาก็กินไม่อ่อนมันซะนี่
เออ สวย จ้า
อันทั้งทั้งนี้เขาก็ต้ม
นี่คือให้ซับให้มันได้หลายๆให้มันได้มีค่า
อืม
บ่แก่บ่อ่อนบ่กระเทินนี่
ครับ โอ
ได้ต้มใส่หยังได้เนี่ยรุ่นเนี่ยรุ่นเนี่ย
้ งามนะแม่เนาะ
รุ่นเนี่ย รุ่นนี้เขาก็เอาไปจังซี่ละเนี่ยก็สิบแล้วก็
อ่านี่ครับเบิ่งเอารถเบิ่งหัวเลยครับ
ไปเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยดูเด้ครับพี่น้องก็ใส่แต่
เออมาใส่
ขี้ฝุ่นกับอันนี้คือจังคุณแม่เฮ็ดบางนึงหั่นแหละครับ
อ่า
เออเฮ็ดอืม
อยู่ในคนเนี่ยสามสิบเนี่ย
โอ้ย ครับนี่แหละครับมีความสุขนะแม่เนาะเห็นจังซี่เห็นผลงานเจ้าของแล้วก็ได้เงินซุมื้อเด้ครับแม่นบ่ได้หลายก็สร้างก็เอ่อถึงว่าบ่ได้ก็สร้างก็ต้อง
เนี่ยรุ่น นี่นี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยยาวนี่น้อยสั้น
เออนั่นแหละครับ
สองรุ่นเนี่ยมันให้ลงมาคัดเรียก
สองรุ่นอันนี้คือใบเดียว
ใบเดียว
ใบเดียวอันนี้คือสองใบครับพี่น้องเออ
สั้นเดียว นี่แหละคือคัดเรียกให้เขาว่านอระบาด
เออ ครับนอระบาดซุมนี้
เนี่ยส่งให้นอระบาดเนี่ย
ครับเอา
เนี่ยรุ่นนี้
เอาบัดนี้คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะแม่เนาะ
หานอ จ้าสวัสดีเด้อค่ะ
ครับขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ อ่า